หมาล่ะพี่น้องอยู่โฮมเดียวกันก็เฮ็ดไข่ อยู่ต่อกันกับเฮ็ดไข่ดอกตะกี้เลยพี่น้องตอนแรกแม่เล็กบ่เห็นใบไม้เพิ่นปิดอยู่พี่น้องเพิ่นโผล่ขึ้นมาบ่กี่ดอก โอ้โห เป็นจุ่มเลยพี่น้อง คือออกเป็นจุ่มคักปานนี้ นี่จุ่มแรกพี่น้องงามๆเลย ไปเก็บกันต่อจ้า ไข่พ่นพี่น้อง งามๆเลยแบบงามเลยจ้ะ สวัสดีจ้าเมื่อนี้แม่เล็กกับพาเขาโคกเขาป้าคือเก่าจ้า ก็เช้าเช้าของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้อง พาเขาป่ามาหกโมงกว่าละจ้ะ ไปไปรุ่นไปชมน้ำแม่เล็กว่าสิหมานบ่จ้า ก็สิมาต่อมองเอากับเอวาเมื่อวานเนาะพี่น้องเมื่อวานแรงมากับเอวามันมืดก็เลยเฝ้ากัน เฝ้ากลับกันจ้ะ ไปจ้าไปรุ่นกับแม่เล็กว่าสิหมานบ่จ้า พิกัดเก่าไม้เดิมนะคะอบตสร้างถอมอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจจ้าไปจ้าแม่เล็กฉายเดียวเด้อมาเด้อไปเดินป่ากับแม่เล็ก ดอกแรกแห้งหมานพี่น้อง ล้มแห้งเด้อพี่น้องเห็ดแตกแล้วเป็นดอกไม้แล้ว เก็บต่อจากหมองที่เอาก็เอว่าหมู่วานแรงพี่น้อง วานมันมืดก็เลยพาเอวากลับเร็วพี่น้อง นี่คลิปประจำวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แตกหมดแล้วพี่น้องล้มแห้ง นี่พี่น้อง ดอกจูมก็แตก หน้าแตกหมดเลย เห็ดบ่ได้ทาครีมพี่น้อง บ่ได้ทาครีมหน้าแตกถึกล้มแตกหมดเลย ย่างกายไปกายมาอยู่พี่น้องเอาแต่ดอกน้อยดอกใหญ่ผันบ่เอา บ่เห็นพี่น้องเพิ่งเห็น ดอกแบบงาม หมาล่ะพี่น้องอยู่โฮมเดียวกันก็เฮ็ดไข่ อยู่ต่อกันกับเฮ็ดไข่ดอกตะกี้เลยพี่น้องตอนแรกแม่เล็กบ่เห็นใบไม้เพิ่นปิดอยู่พี่น้องเพิ่นโผล่ขึ้นมาบ่กี่ดอก โอ้โห เป็นจุ่มเลยพี่น้อง คือออกเป็นจุ่มคักปานนี้ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำแม่เล็ก ขาบ่ค่อยลึกดอกพี่น้อง เนี่ย ถ้าบ่ได้ ถ้าบ่ได้เสียมมาน่ะหมานโลดเด้แม่เล็ก ถ้าได้เสียมมาน่ะบ่หมานดอกพี่น้อง ขาเพิ่นบ่ลึกแม่เล็กตัดเอาเด้อเด้อพี่น้อง บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องขาเพิ่นบ่ลึกดอกจ้ะ เอาไปยาวแม่เล็กก็เอาไปตัดถิ่มคือเก่าพี่น้องแม่เล็กบ่มีเวลาเหลาขา คือออกงามเถอะพี่น้อง ออกเป็นจุ่มเลย ขยับกล้องก่อนพี่น้อง นี่จุ่มแรกพี่น้องงามๆเลย ไปเก็บกันต่อจ้า ก็เลยเก็บอยู่ข้างทางเลยเด้อพี่น้อง รถก็แล่นบึ้นบึ้นอยู่ ขยับไม้นิดนึงเด้อพี่น้องขออนุญาต สวยๆเลย ดอกนี้เพิ่นออกห่างจากหมู่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ดอกเดียว นี่นะพี่น้อง ดอกใหญ่ขาใหญ่เลยดอกนี่ ออกเป็นจุ่มเพิ่นสิดอกน้อยพี่น้อง ออกดอกเดียวเพิ่นสิขาใหญ่ ไข่ขาวพี่น้องโอ้ยแตกเบิดละพี่น้องว่านะ ถือล้มล้มแห้งหลายหมู่บ้าน พออีกหมู่หนึงละพี่น้องคนสิหมาน ตะกี้พ่อชาวบ้านเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ว้า แม่เล็กคือมาโชคดีแต่บาดนี้พี่น้องเอ้ยมามามาเก็บน้ำกัน แม่เล็กบ่ทันจอดรถเด้นี่พี่น้อง ขี่รถเข้ามามันพอเลยพี่น้องหมานพี่น้องคนสิหมานเฮ็ดจังไดกับหมานพี่น้องเอ้ย งวดก่อนเฮ็ดปวกน้ำแกงออกอ่ะแม่เล็กบ่ได้เข้าป่าพี่น้อง ช่วงที่เฮ็ดออกหลายๆแม่เล็กติดงาน งานเร่งแห้งเพิ่นมาเอาไปผู้ละหาบแม่เล็กก็บ่ได้น้ำเพิ่นป่านี่ ขาบ่ยาวเด้อพี่น้องแต่ดอกเพิ่นใหญ่อยู่ ตัดเอาเลย ซ้อนแห้งพี่น้อง ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยแบบหนาเลยเพิ่นคือออกหนาจังซี่ ขออภัยแม่เล็กบ่ถนัดพี่น้องเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ไปแบบรวดเร็วเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าขาเห็ดนี่แม่เล็กเอาไปแม่เล็กก็ตัดทิมพี่น้อง เล็กสิบ่เอาไปยาวจ้ะ แบบรวดเร็วเลยเด้อพี่น้อง วันออกพรรษาเพิ่นบ่ค่อยโพเห็ดเพิ่นมาโพ หลังออกพรรษามือหนึ่งตัวนี่พี่น้อง ขออนุญาตเหลาขาเด้อพี่น้อง เหลานิดนึงให้พี่น้องเบิ่งนิดหน่อย เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ไปจ้า อืมหมานละพี่น้องได้สองจุ่มสองหมูพ่อแกงละพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นออกกระจายมาจากหมู นี่ออกดอกเดียวเพิ่นสิอ้วนใหญ่แบบนี้พี่น้อง ขาอ้วนตื้อปื้อเลยหมานทั้งเห็ดไข่หมานทั้งเห็ดปวกละพี่น้อง พึ่งตองพี่น้องออกไหมหน้าเนียนหน้านวล บรรยากาศมื้อนี้กะ อึมครึ้มจังน้อยเด้อพี่น้องลมแรงอากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี ไข่เขียวพี่น้อง ฝนลงเม็ดเสยเลยพี่น้องแม่เล็กสีย่างออกไปหารถละจ้า เห็ดเผิงดำพี่น้อง แกงแซ่บเลยพี่น้องเห็ดเผิงชนิดนี้ เห็ดเผิง ไข่พ่นพี่น้อง งามๆเลยแบบงามเลยจ้ะ เล็กตั้งกองยากจังหน่อยเด้อพี่น้องอ่ะหากเอาเลย ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ดอกนึงจ้า งามๆเลยพี่น้อง แกะออกมาแล้วก็มาตัดขาข้างนอกอุ้ยคือมันดอกงามกระดอกกระเดียดแต่พี่น้อง งามหอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง มันปูใหญ่ก็ยังออกเรื่อยๆพี่น้อง แจมมาน้ำมู เห็นมันปูใหญ่พี่น้อง จังไดมาออกอยู่กลางทาง กลางทางรถแลนเด้พี่น้อง เจ้าดอกใหญ่ๆอวบๆเอาไปล่างดีๆ จุ่มเห็ดไข่เขียว ตาหักแต่พี่น้อง จุ่มเห็ดไข่เขียวพี่น้องแต่เพิ่นออกเหลืองๆน้ำคักออกหลอกอยู่ เห็ดขี้เถ้าพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ เพิ่นออกทางโพ้นพี่น้อง พอและจ้าพี่น้องฮอดรถแล้วจ้าไปจ้าสรุปยอดเห็ดกัน นี่จ้ายอดเห็ดที่ได้ที่หมาน ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง กะ อากาศก็เป็นเย็นๆเนาะพี่น้องลมแห้ง เห็ดเพิ่นก็สิออกห่างๆแต่ไม่เลยกับฟุกพี่น้องโชคดีได้เห็ดปวกสายน้ำสองหมู่ เห็ดไข่ขาวไข่เขียว ก็ได้พอได้ปนอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็ได้เห็ดรวมอย่างอื่นอีกนิดหน่อยเนาะพี่น้องลักๆอ่ะ ได้เป็นเห็ดปวกสายน้ำนี่ละพี่น้องสองหมู่ ชื่นชอบคลิปนี้จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กเด้อจ้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยร่ำรวย เงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินก็ให้แซ่บๆนอนก็ให้หลับสบายเด้อจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณป่าขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดงขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นเห็ดทุกดอกเนาะพี่น้องเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้สุดยอดอีหลีพี่น้อง ไปจากกลับบ้านกันมื้ออื่นมาลุ้นกันต่อพี่น้อง พี่น้องข้อสะพาน ไปป่าเก็บเห็ด อัปเดตน้ำระดับน้ำยังคงที่พี่น้อง บ่ลดบ่ขึ้นจ้ะซ้ำเมื่อวานจ้ะ โอ้ยทะเลเนาะพี่น้อง อุบลราชธานีนี่เป็นทะเลไป หลายพี่น้อง พี่น้องหลายๆอำเภอก็ เจอวิกฤตหนักเลยพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมเด้อจ้ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปไวๆ บ้านหลังนั่นที่อยู่ข้างต้นตาลน่ะก็จมน้ำมาสองอาทิตย์กว่าแล้วล่ะพี่น้อง นี่ แม่เล็กโชคดีบ่ได้อยู่นาลุ่มพี่น้อง บ้านกะบ่ท่วมปีนี้พี่น้อง นาก็ไม่ท่วม จะท่วมเฉพาะนาลุ่มนาที่ใกล้ลำห้วยลำชีเด้อพี่น้อง